สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆกับช่อง YouTube SaranromCoinChannal นะครับ ช่องนี้รับซื้อเหรียญนะครับ ก็เหรียญหลากหลายรายการนะครับ ที่ผมรับซื้อก็สามารถรับชมได้นะครับ ดูคลิปก็ได้หรือว่าจะสอบถามมาทางไลน์ก็ได้นะครับ ไลน์ ID 0954124443 แล้วก็ saranrom888 นะครับสำหรับท่านที่ส่งรูปเหรียญมานะครับ ก็ รอนิดนึงนะครับ ผมตอบช้านิดนึงนะครับ เพราะว่าผมมี อะไรต้องทำหลาย ๆ อย่างนะครับ ก็จะพยายามตอบนะครับ แล้วก็จะได้ซื้อเหรียญเข้ามาเรื่อย ๆ นะครับ อันนี้ก็คือ น่าจะติดต่อมาทางไลน์นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเป็นเหรียญอะไรที่คุณพี่ท่านนี้ส่งมาขายนะครับ ก็นี่นะครับ ไลน์ ID 0954124443 แล้วก็ saranrom888 นะครับ ผมขึ้นตัวหนังสือไว้ให้จนจบนะครับ เสริมอีกนิดนึงนะครับสำหรับท่านที่ติดต่อไลน์ไม่ได้นะครับ เข้ากลุ่มก็ได้ครับ ผมมีกลุ่ม Facebook นะครับ ชื่อกลุ่มว่า SaranromCoinChannal นะครับ เป็นกลุ่มนะครับ ไม่ใช่เฟซนะครับ เป็นกลุ่มนะครับ กลุ่มส่วนตัวนะครับ นี่นะครับ กลุ่มส่วนตัวก็ search ตามนี้เลยนะครับ แล้วก็กดเข้าร่วมกลุ่มมานะครับ ก็คลิปนี้นะครับจาก จังหวัดสมุทรปราการนะครับ ก็น้ำหนัก 7 ขีดนะครับ ไม่ถึง 1 กิโลนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเป็นเหรียญอะไรนะครับที่ส่งมานะครับ อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการนะครับ มีเหรียญส่งมาขายอยู่เรื่อยๆนะครับ ติดต่อได้นะครับ แต่ว่าอย่างที่แจ้งไปนะครับ อาจจะตอบช้าแค่นั้นเองนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเป็นเหรียญอะไรนะครับที่ส่งมาขาย เป็นเหรียญ น่าจะเป็นเหรียญรุ่นเก่านะครับ ก็บางรายการผมก็จำไม่ได้นะครับว่ามีเหรียญอะไรบ้างนะครับ อ๋ออันนี้เป็น5 บาทครุฑนะครับ ขออนุญาตนะครับ อ๋อมีเหรียญวาระด้วยนะครับ โอเคนี่นะครับประมาณนี้แล้วก็มี เดี๋ยวแกะให้ดูนะครับ โอนเงินเข้าบัญชีนะครับ เดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับเนี่ย ส่งเลขที่บัญชีมาได้เลยนะครับถ้าผมตกลงซื้อขายกันแล้วนะครับก็ ผมเสนอราคาไปแล้ว แล้วก็เพื่อนๆพอใจในราคานะครับ ผมก็จะส่งที่อยู่จัดส่งให้นะครับ ตามขั้นตอนนะครับ แล้วก็เขียนเลขที่บัญชีมาเลยนะครับ อันนี้ธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ ก็เดี๋ยวผมโอนเงินเข้าบัญชีนี้นะครับ มาดูเหรียญกันก่อนนะครับ ก็เป็น5 บาทครุฑนะครับ สภาพ ผ่านการใช้งานนะครับ อันนี้เหรียญไม่เยอะ เดี๋ยวนับเลยนะครับ นี่มีมาแบบนี้ก็มีมาด้วยนะครับ นี่นะครับก็ ถ้ามีเหรียญ2เหรียญนะไม่เป็นไรนะครับถ้าหลายๆเหรียญนะผมอาจจะต้องแจ้งนะครับเดี๋ยวนับจำนวนกันนะครับเพราะว่าเหรียญไม่เยอะนะครับ2 4 6 8 10นะครับ ผมก็ทำคลิปรับซื้อไปนะครับ2 4 6 8 10แล้วก็มีหลายๆท่านที่มีเหรียญเก็บอยู่ที่บ้านนะครับก็ส่งมาขาย นี่นะครับ40นะครับตรงนี้40 45เหรียญนะครับดูสภาพนะครับแต่ก็โอเคไม่เป็นไรนะครับเพราะว่า <laughs> ผมคงขายไม่ได้นะครับเหรียญนี้ถ้าเวลาผมขายผมคงจะแถมให้กับลูกค้าไปนะครับแต่ก็คือไม่เป็นไรนะครับ40 40 45เหรียญนะครับแล้วก็มาดูมีอ้อ ถุงแตกนิดนึงนะครับ มีจำนวนหรือเปล่า เขียนว่า15นะครับ เดี๋ยวนับก่อนเดี๋ยวไม่ครบนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15โอเค15เหรียญครบนะครับ15เหรียญ นะครับแล้วก็มีอีก1รายการนะครับ4เหรียญ แล้วก็มีครุฑ1เหรียญนะครับ อันนี้1เหรียญนะครับอันนี้สภาพผ่านการใช้งานนะครับ นี่นะครับแบบนี้ซื้อเหรียญละ100นะครับเพื่อนๆเหรียญละ100นะครับ เนี่ยซื้อเหรียญละ100นะครับ แบบนี้ซื้อเหรียญละ100นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าผมตีให้พี่เข้าไป100หรือ110นะครับเดี๋ยวผมต้องไปดูข้อความการสนทนาอีกทีนึงนะครับเพราะว่าการส่งเหรียญมาบางครั้งแสงมันน้อยหรือว่าการถ่ายภาพนะครับก็ต้องค่อนข้างจะชัดเจนนิดนึงนะครับถ้าถ่ายรูปมาแล้วมันไม่ค่อยชัดเจนอะ ราคาอาจจะต่ำได้นะครับอยากให้เพื่อนๆถ่ายรูปส่งมาให้ชัดๆนะครับแล้วก็นี่มีเอเปกเข้ามาอีก4เหรียญนะครับอันนี้ก็สภาพไม่ผ่านการใช้งานนะครับ นี่นะครับก็ประมาณนี้นะครับเหรียญที่มีอยู่ที่บ้านนะครับสามารถส่งมาขายได้นะครับ ก็ตามรายการที่ทางช่องผมทำคลิปออกไปนะครับหรือว่าถ้าท่านยังสงสัยหรือว่าไม่เข้าใจนะครับ ส่งไลน์มาได้นะครับส่งไลน์มาบอกว่าขอรายละเอียดการรับซื้อผมก็จะส่งรายละเอียดของเหรียญที่รับซื้อให้นะครับ นี่นะครับก็ มีเหรียญ5 บาทคุดตรงนะครับที่ผมเคยทำคลิปรับซื้อไปนะครับก็มีส่งมาขายจริงๆนะครับ 45 เหรียญ1 บาทครุฑนะครับสภาพนี้ก็ขายได้นะครับนี่นะครับคละมาแบบนี้นะครับแบบนี้แจ้งราคาไว้เลยนะครับแบบนี้เหรียญละ20 บาทนะครับนี่นะครับคละมาแบบนี้นะครับเห็นไหมครับ เหรียญละ20นะครับ แล้วก็มีเหรียญพวกนี้อีกชนิดหนึ่งนะครับที่ยังพบเจออยู่ในระบบหมุนเวียนนะครับ ก็ขายได้เหมือนกันนะครับวาระนี้เป็นวาระ ตัวติดผลิตน้อยนะครับคือเหรียญที่ได้รับความนิยมนะครับเอเปกจะผลิตน้อยกว่าครุฑนะครับแต่ก็ราคาจะใกล้ๆกันนะครับ ผลิต1 ล้านเหรียญสำหรับเหรียญ10 บาทเอเปกแล้วก็เหรียญ10 บาทครุฑก็ผลิตตามข้อมูลนะครับ5 ล้านเหรียญนะครับวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับที่มายืนยันว่าช่องผมรับซื้อจริงๆนะครับแล้วก็พยายามทำคลิป ออกมาเรื่อยๆนะครับบางรายการอาจจะคลิปซ้ำกันบ้างนะครับแต่ก็คือทำใหม่ตลอดนะครับซ้ำหมายถึงว่าเหรียญที่มารับซื้ออาจจะเป็นเหรียญซ้ำๆแต่ก็คือว่ามันเป็นเหรียญที่ผมต้องการรับซื้อจริงๆนะครับซ้ำแต่ก็คือมันเป็นเหรียญที่ขายได้แล้วก็ได้รับความนิยมนะครับในขณะนี้นะครับนี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ ได้มาหลากหลายรายการนะครับเดี๋ยวก็จะทำการโอนเงินให้กับคุณพี่ท่านนี้นะครับมีเลขที่บัญชีให้เรียบร้อยนะครับนี่นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับเจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ